ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เริ่ม รู้สึกว่าอารมณ์ดีหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ไก่ที่ชนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ลูกเจ้า ชัตเตอร์ หรือเจ้าแดงมีโชคนะครับ ก็ได้เปลี่ยนค่ายนะครับ เราก็ มีรายได้ตรงนั้นขึ้นมานะครับ ก็ รู้สึกว่าภูมิใจในการเพาะเลี้ยงนะครับ ก็นับตั้งแต่เดือนธันวามานะครับ ก็ได้ขายไก่ อยู่ ที่ราคาแรงๆนะครับ อยู่ที่ 30,000 50,000 แล้วก็ 20,000 แล้วก็ 30,000 นะครับ ก็รวมแล้วก็ตกไปแสนกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ เป็นการ หาเงินเข้ากระเป๋าง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับ ใครที่มีไก่เก่งนะครับ การเพาะเลี้ยงนะครับ แต่ ที่ไก่ที่ได้ขายเนี่ยไม่ใช่ว่าไก่ของตัวเองทั้งหมดนะครับ จะเป็นไก่ จากค่ายดังนะครับ จากค่ายสอสนั่นนะครับ ที่ได้มา เป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็ผสมแล้วก็ได้ลูก ของเขาเอาไปชนนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ชนหมื่นชนแสนนะครับ ล่าสุดก็ไม่ชนแพงหรอกครับ ชน 3-4 พันนี่แหละ เพราะเป็นไก่ใหม่นะครับ ชนะบอลป่านะครับ อันกับหน่อยนะครับ แบก2 ขีดนะครับ ก็ถือว่าไก่ตีแผลนี้นะครับ แผล สำคัญมากเลยนะครับ ตีแล้ว โดนทุกเม็ดนะครับ ก็ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีคนติดต่อเข้ามาหลายคนนะครับ ติดต่อเข้ามาบางท่านก็รอก่อน จะเอาแต่ตังยังไม่ครบประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็ มีคนให้เข้ามา แล้วยอมวางเงินนะครับ ก็ ถือว่าคนนั้นได้ไปนะครับ ในราคา 30,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับไก่ พร้อมเลี้ยงชนนะครับ ไฟต่อไปนี่ ก็น่าจะติดตามไปชมเหมือนกันนะครับว่า จะดีแค่ไหนนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นะครับ จะชนที่ไหนก็น่าติดตามไปชมมากเลยนะครับสำหรับไก่ตัวนี้นะ สำหรับท่านที่ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ บอกว่างบยังไม่พอรองบอยากได้อยู่แต่ว่าเงินไม่พอ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ